การจัดสวนในบ้าน การจัดสวนกลางบ้าน เป็นการจัดสวนเพื่อสร้างความผ่อนคลายให้กับผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน เป็นรูปแบบและวิธีการหนึ่งที่นิยมกันมากในปัจจุบัน ด้วยการเจาะช่องแสงกลางบ้าน การออกแบบให้มีสวนกลางบ้าน เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สร้างความผ่อนคลายให้แก่ผู้อยู่อาศัย นอกจากการให้มีสวนแล้ว เราต้องเจาะขอดหรือเจาะช่องรับแสงจากด้านบน เพื่อรับอากาศและลมเข้ามาจากช่องด้านบน เหมาะกับบ้านห้องแถวที่มีเพียงด้านหน้ากับด้านหลัง ดังนั้นการเจาะช่องแสงจากด้านบนช่วยสร้างบรรยากาศ และช่วยสร้างความผ่อนคลายให้แก่ผู้อยู่อาศัย ด้วยการเพิ่มสวนตรงกลางบ้าน การเพิ่มสวนตรงกลางบ้านเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้บ้านรู้สึกผ่อนคลาย ไม่รู้สึกอึดอัด มีช่องว่างแสง และมีธรรมชาติที่อยู่ภายในบ้าน ช่วยสร้างความละมุน รวมถึงช่วยสร้างความเป็นธรรมชาติ หลีกหนีความเป็นปูน หรืออิฐต่างๆ ที่ไม่มีช่องระบายอากาศเลย ทำให้ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านเหมือนได้อยู่กับธรรมชาติ มีขอดกลางบ้าน ไว้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้าน รวมถึงเป็นพื้นที่รับอากาศโดย